พลตำรวจโทธนิตศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมด้วยนายศักดิ์สมบูรณ์โตผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ร่วมกันแถลงผลการจับกุมนายสมเกียรติชูแสงชาวจังหวัดพิษณุโลกพร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวน 163,600 เม็ดหลังจากที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจนางฟ้าอำเภอ 2 จังหวัดแพร่จับกุมตัวไว้ได้นะครับขณะที่เขาขับรถยนต์อเนกประสงค์หมายเลขทะเบียนคละคังลจุฬา2453 กรุงเทพมหานครมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองแต่ว่ามีท่าทีพิรุธครับเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจค้นรถอย่างละเอียดนะครับก็พบว่าบริเวณเบาะของรถยนต์แถวหลังมีร่องรอยของการถูกดัดแปลงแล้วก็มีสิ่งของซุกซ่อนอยู่ภายในจึงทำการรื้อเบาะรถออกมาปรากฏว่าพบกับยาบ้าซุกซ่อนอยู่จำนวน 91 มัดนอกจากนี้ยังตรวจสอบพบว่ารถคันดังกล่าวที่ผู้ต้องหาขับมาก็สวมทะเบียนปลอมนะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นนายศักดิ์รับสารภาพว่าได้รับจ้างขนยาบ้ามาจากชายแดนจังหวัดเชียงรายจะนำไปส่งให้กับลูกค้าในกรุงเทพมหานครแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อเพราะคาดว่าจะเกี่ยวโยงกับเครือข่ายขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ซึ่งขณะนี้กำลังเร่งสืบสวนขยายผลเพื่อจับกุมเครือข่ายที่เกี่ยวข้องต่อไป